สวัสดีนะคะท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็สวัสดีเด็กๆของคุณครูยาหยีทุกๆคนเลยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาเจอคุณครูหยีอีกเช่นเคย ในวันนี้นะคะ คุณครูยาหยีก็สัญญากับเด็กๆเอาไว้ว่า จะพาเด็กๆไปฟังเสียงสัตว์กันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังเสียงของสัตว์แต่ละชนิดกันเลย ว่าสัตว์แต่ละชนิดเขามีเสียงร้องยังไงกันบ้าง แล้วเด็กๆเคยได้ยินกันบ้างหรือเปล่าคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
ไก่ กบ สิงโต ช้าง แมว นกกา เป็ด งู สุนัข เสือ ม้า จิ้งจก แพะ ผึ้ง ตุ๊กแก แกะ ปลาโลมา วัว หมู
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังเสียงสัตว์ไปทั้งหมด 20 ชนิดเลยนะคะ วันนี้คุณครูหยีจัดเต็มให้เด็กๆเลยนะคะ เด็กๆได้รู้จักสัตว์ทั้ง 20 ชนิดแล้วก็ได้ฟังเสียงของเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในท้ายคลิปนี้คุณครูหยีก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กได้ร่วมทำกันนะคะ นั่นก็คือเรามาทายเสียงสัตว์กันนะคะ ว่าเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงของสัตว์อะไร เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมกันหรือยังเอ่ย ตั้งใจฟังเสียงของสัตว์ดีๆ แล้วก็ทายให้ถูกกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ ไปเลย
เกมทายเสียงสัตว์จำนวน 10 ข้อ โดยคุณครูจะเปิดเสียงของสัตว์ให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วจับเวลา 5 วินาที ให้เด็กๆตอบคำถามให้ได้ว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินเป็นเสียงของสัตว์ชนิดใดค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 เสียงที่ได้ยินตรงกับสัตว์ชนิดใด เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ เฉลยข้อขอไข่นะคะ เสียงจิ้งหรีดค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ เสียงมาได้เลยค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยข้อคอควายนะคะ เสียงของแพะนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ เฉลยข้อขอไข่ค่ะ เสียงของลิงนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ เฉลยขอไข่ค่ะ เสียงแมลงวันนะคะ ข้อต่อไปข้อที่ 5 เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ เฉลยข้อขอไข่ค่ะ เสียงงูนั่นเองค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 6 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยกอไก่นะคะ เสียงไดโนเสาร์ค่ะ ข้อที่ 7 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ เฉลยขอไข่ค่ะ เสียงสิงโตเจ้าป่าค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ เฉลยกอไก่ค่ะ เสียงของนกกาค่ะ ข้อที่ 9 ค่ะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลานะคะ เฉลยข้อไหนคะเด็กๆ กอไก่ค่ะ เสียงจิ้งจกค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 10 นะคะ เสียงมาค่ะ เริ่มจับเวลาค่ะ เฉลยอะไรคะเด็กๆ กอไก่ช้างนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฟังเสียงเล่นเกมทายเสียงสัตว์ไปแล้ว เด็กๆทำถูกไปกี่ข้อกันบ้างคะ ไหนใครทำได้เต็มทุกข้อเลยยกมือขึ้น เยี่ยมมากเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะที่เราได้ฟังเสียงของสัตว์ไปแล้ว ในคลิปวิดีโอวันพรุ่งนี้ คุณครูยาหยีนะคะ จะมาสรุปให้เด็กๆฟังนะคะ ว่าสัตว์มีประเภทอะไรบ้างนะคะ จริงๆเราสามารถแบ่งได้มากมายหลายประเภทเลยนะคะ แต่ในวันพรุ่งนี้คุณครูหยีก็จะมาสรุปให้เด็กฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูหยีก็ต้องขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้ เราเจอกันในคลิปวิดีโอวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ ว่าสัตว์แบ่งออกเป็นกี่ประเภท แล้วมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ เราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ